สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาใช้โทรศัพท์ผมเหมือนอีกเช่นเคย นี่โทรศัพท์ผมนะ วันนี้ผมก็จะมาทำการไม่เปิดหน้าทุกคน ไอพี่เล่นเกมมินิเวิลด์หน่อยไม่ได้ เพราะว่านี่ลองดูแบตดิ แบตเหลือ 9 ทุกคน อ่า นี่ปวดรหัส โอเค เรียบร้อย โอเค มาดูช่องกันเลย ดูกดติดตามให้ผมด้วยนะ
อยากได้ก็ขอได้ไหมล่ะคะแค่เนี้ยแค่เนี้ยหนูอยากได้หนูอยากได้หนูอยากได้แค่หนู หนูอยากได้แค่หนูอยากได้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 แค่หนูอยากได้ก็โอเคว่าจะใช่แค่อยากได้ก็ขอได้ไหมล่ะคะแค่เนี้ยแค่เนี้ยหนูอยากได้หนูอยากได้หนูอยากได้แค่หนู
กดติดตามให้ผมด้วย ทุกคนชอบรูปภาพแบบนี้ใช่ไหม เดี๋ยวจัดให้ โอ้ย ทุกคนต้องกดติดตามผมด้วยนะ กดติดตามให้ผมด้วยนะทุกคน ใช่ไหม บ๊ายบาย ลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ